กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวช ท่านประธานครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีตัวแทนจาก ภาคีบริการสาธารณสุข กับกลุ่มหมอไม่ทนเนี่ยได้มายื่นหนังสือกับผมนะครับ ในหนังสือนั้นเนี่ยก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยช่วยจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพ ในแพลตฟอร์มของ mRNA จะเป็นไฟเซอร์ก็ได้โมเดอร์นาก็ได้ซึ่งผมมันเห็นใจนะครับที่เรียกร้องแบบนี้เนี่ยแล้วก็เห็นด้วยเนื่องจากว่าพบความจริงอย่างนี้ครับว่าหลังจากการฉีดวัคซีนหลักของรัฐบาลเนี่ยทั้งไซโนแวคหรือแอสตราเซเนกาก็ดีเนี่ย มันมีปัญหาที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะเป็นเกราะป้องกันพวกเขาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ไซโนแวค2เข็มเนี่ยก็พบว่า สามารถที่จะติดโรคได้สามารถที่จะป่วยได้และในรายงานในต่างประเทศเนี่ยมันมีหมอที่เสียชีวิตหลังจากการฉีดไซโนแวคแล้ว2เข็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าควรจะจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพให้กับบุคลากรทางการแพทย์และไม่เพียงแต่บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นก็ควรให้กับประชาชนทุกคนเพื่อความปลอดภัยครับ ที่สำคัญครับท่านประธานครับถ้ามีหมอป่วย หรือบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหมอพยาบาลเภสัชกรทันตแพทย์เทคนิคการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานเสี่ยงต่อการติดโรคเนี่ยป่วยไปนั่นหมายความว่าเราจะสูญเสียบุคลากรบั่นทอนกำลังที่จะไปช่วยประชาชนถ้าหมอพยาบาลบุคลากรด่านหน้า ประสบกับ ความเสี่ยงประสบกับอันตรายนั่นหมายความว่าประชาชนก็อันตรายไปด้วยเนื่องจากว่าเราจะขาดกำลังและไม่สามารถจะดูแลประชาชนแม้ว่าจะป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคอื่นๆก็ตามก็จะมีผลกระทบต่อการรักษาที่มีคุณภาพได้เพราะฉะนั้นจึงขอกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกครับช่วยจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพแพลตฟอร์ม mRNA จะเป็นไฟเซอร์ก็ได้โมเดอร์นาก็ได้ครับกราบขอบพระคุณครับ